น้อยนึง
มาฮอดเฮือนไปที่เรียบร้อยปะลุงเอ้ย
อืมพ่อหูจัก
หอมได้เฮากินนะ
อยู่กำหวานเอา
อืม
บอกกันใจอื่น
เวลายำยำแต่คำเดียวนี่
อย่าให้ความดิ้นเด็ดขาดได้กินมือเดียวนี่ก็ถือว่าจบ
อืมไข้กว่าอีไข้กว่าอีวนอยู่
แล้วบ่มือออกกินน้ำมันบัดนี้
กินอีวนน่ะหยำโจ้ย
จนยังพักผ่อน
จนจะออกทางเก่านะเบิ่งมันน่ะ
คืน
อื่นนั่งอื่น
ของคนแขะเนาะ
บ่กินเดียวเออ
คือหวานข่อยเองน่ะกินคู่มือได้อาทิตย์
เจ็ดมื้อแล้วจะแขกคนอ่อน กินอีกบาดนี้ คนอ่อน ตัวใหม่
มือ
เออ
ตัวใหม่เบิด
ลง
เห็นบ่
เล่นแต่อาบน้ำมาแล้ว
ไม่ได้เข้าอื่นได้เดี๋ยวอื่นได้ทำอื่นได้อื่นหมดเนาะ
เราแห้งบ่ ลง อืม เอออาบน้ำได้กินน้ำได้แล้วก็
แม่น
กินไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อ
อืมเฮ็ดจุลูอยู่บนน่ะ
คืนกินน้ำ
น้ำเปล่า
เออ
เออน้ำไข่เด้ น้ำเปล่า
น่ะถ้าบางน้ำ
เห็นบ่มื่นตาเลยนะเห็นบ่
กินลูกข้าวเหนียวดู
ทำอิฐนี่บ่พาวบ่เวลาก็เบิดตุกหนึ่ง
แม่ เอาสายไฟพระใส่กกเสาเด้อ สายไฟตัวนี้
เอาเลย
เออใส่กกเสา
น้ำยังไง
อันนี้
มาพี่
เอาอีกคำบอกเอาโลดยังดอกกินโลด
แม่เอาให้ดีกินนะอืม นะฮะปังเดี๋ยวฮักปันกันลูก ผูกับคุณน้องผูไป
มาเพิ่มมาเอาเงามาเด้อ
ไปอาบน้ำมาเลยนะ
มา
น้ำจะเต้าสองเต้า
ลามาแล้วก็สมัครแก่
คืนแห้งมาเธอ
พอเจ้าไปสู่ทั้งชายอ่ะ
แต่เดียวนั่นแหละมันกินเลย
โอ้ยอันนี้ใช้
ไปใส่ฮ้อน
หมอน้ำห้อนได้เขาซื้อมาแล้ว
พูดพูดเขาไปเสียเขาไปแล้วเขาไปแล้วไปล่างไปยังแล้วนะ
ไปอีกแล้วบ่ได้กิน
ก็จะทอดนั่นแหละนั่น
จ้าแม่มั่ว
พอว่ากิน
แม่มั่วพิมพ์
นอนนอนปลาละ
เราบ่จักกับชื่อไหม
ก็พอกระเพาะน่ะเห็นแล้วบ่เอาไว้
อ้าว
ซื้อ ซื้อมาสี่ร้อยบาท
แล้วก็อาบแล้วบัดนี้ให้มันมีแห้ง
นี่กระพืชกระเพาเอา
เปลี่ยนสิน
ไว้
เออเปลี่ยน
ไว้ใส่นี่แหละ
ไม่แห้งเลยเนาะ
มาเปลี่ยนเครื่องนะ
มันมีใส่กับใส่จักมือ
ผมต้องเป็นเรื่อง
แล้วมันแล้วสินั่นแหละ
เสียงก็คือไม่ได้
กาแฟ
ที่ตักให้
พอดูด้วยนะ
อยากได้อันนี้ไม่ได้แม่ยาก
ไปแล้วไปปลาเนี่ยแหละจะดู งานก่อนจะ
ลูกเด้อ
ป้องกระโปรง มันจะคู่
ตรงไหน
แขนคือเย็นแท้
เสียวน้ำบ่เฮ้ย
อาบน้ำแล้ว
ให้ป้าเพิ่นอาบให้เลยเนาะ เฮาก็คือสิ
นุ่งสินอาพอแล้ว
แป้งเอามา
แบบนี้นะไปนอนอาบน้ำให้หรือเปล่ามื้อแรงยังอาบ
แรงบ่
เออ
อาบน้ำอุ่นเนาะสบายดีพี่น้อง
แม่น้องไข่แดง ของอ้ายปะลุงเอ้ย
น้องอ้ายมาเบิ่งน้อง
ได้แน่พอได้แน่พอ
ได้แน่พอ อยากได้นี่มือทูท้ายดูดจุดๆอยู่นี่อยาก
เออปูให้มันเชื่อนะมัน
เออ ปูเสือนั่นแหละแล้วก็เอาสินห้อง เพื่อได้ห้องนั่นเนาะเอากับปูเสือ
เอ้าหนูพี่แต่นางเสือได้ มันจะน่วม นอนก็นอนมุนอันเดียวมันจะเลือดแหลกล่มสะดวกสบาย
เอาอันนี้ผ้าห่มในห้องให้มัน
เออมันจะมันเลือดมันก็แหลกสะดวก
ถ้าเกิดมาเริ่ม
สะดวกสบายใจ
บ่
ตัวนั้น
บ่ม้อนเนี่ยไปละลายอย่างม้อนมันจริง
ไอ้แม่ตู้มันตัวนั้นน่ะพอมันชักก่อนนี่ตัวแรก
ไปเท่ง
ตัวแรกบางๆมาถึง
เป็นไว้
ให้มันชักก่อนมันเป็น เมาบริษัท
ผมมันก็ได้ขึ้นนะ
ผ่าคอยคืนน่ะ
เออพาพาตัวหามาแต่บาทนะนะตัวแรก
ใช่จะได้นี่
แล้วมันก็เก็บกัน
ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้
อยู่พูดบ่
ได้เลยบอกควร
เป็นหยัง
มาเบิ่งด้วยนี่ควร
ผีบ่
เพิ่นผู้จะเห็นนั่นห้ามลูกเพิ่นน่ะขี่เพิ่นดูขี่
อาจารย์นั่นเลย
ค่ะอันนั้นเลยบ่นี่
อาจารย์นั่นเศรษฐีนั่น
พาออก
เออไม่ใช่จะเสียทีย่าง
มันมาติดขามันมา
ถือมาบ่
ตั้งแต่อยู่ว่ากันภาพบรรณาจารย์
ปลาลุงหมัน ทำความสะอาดเพิ่น ว่ายน้องมวย
ดูดูนะเขาเปิดนะนี่นาทีมันก็ดีดาวแต่ว่า ความขี่คาดนั่น
มึงแน่น้องมวย
กระตูคน คนนี้ยังโตเต็มผัดในมือผัดเหี่ยว
ห้อย ยังพัน เบ่งเลย
จากโลสามเท่าไหร่
หาตังกินนี่นั่นอันนี้ยุ้ย เก็บเราให้คือเงินตัวเองนี่เฮ้ยไม่ต้องเกรงใจ กับเพ
เหี่ยวทั้งขี่
แม่งเมื่อยแห้งเต็มอยู่น
คอยเด้อมันจะก้นบ่โพง
บ่ควันก็สิออกข้างนอกกันปลาลุง
นั่งที่ภูเขา
เป็นไรยาย มีแห้งแล้วบ่บาดนี้
โดย เอาอย่าง
เออ
ไป เนาะ เออเมื่อย
ใครแน่แล้วบ่บาดนี้
ถ่ายใหม่บ่สบายดีพี่
แม่
ดุกดิกบ่เออมาเพิ่
น้อง
บาคี
นเนาะ
บาเพิ่นล่างเด้อ
คิมหัน บาคิมหัน
ทีมหันบ่
มีแห้งแล้วแพ้กับบ้ามกบ้าใจแหละว่ะ
อันหนึ่ง
น้องจักรจันทร์สบายดีปะลุง
แกงหน่อไม้และทีมหัน
มันมีแห้ง
เป็นได
ได้ลูกมาสิสื่อทีม
เห็นหลานเห็น
แป้งนะบ่
เห็นครั้งแรกเป็นอะไร
เออ ได้อะไรมาสิสื่อทีมหันมาตายซับบ่แล้วเป็นตั้งสื่อ
เพิ่นว่าจะแม่นคือกันกับลูกเจ้า คือเจ้ากับลูกกับแม่เจ้าเพิ่นว่า
บ่ข้าม
<laughs>
กินกับบ่
เพิ่นมาถ่วง่
แม น
ไปพึ่งก่อนมัน
อืม
ตายยังสูง
เมียแม่เบิ้งมาตัว
ปลา ปลา
อืม
เบอร์ปลาขลามบ่ขลาม
อืม บ่ได้คลำได้
บอกขล่ำกับให้มันกินโลด
กินน้ำกันเบิด
เอา
ซุปได้กับบี้เนี่ยเคยกินอันกินกับ
หุงชุกกับเอา มาหุงอะไรก็ตำ
พึ่งก้อนมันยังเออ
บ่ทันแห้งบ่ได้
เมื่อคืนนี่แม่ไปเอิ้น หัวใจเต้นตึกตึกตึกปุ้ยเอ้ยปุ้ย
โอ้ย
อืม
นี่ไปลูกไปมึงนั่น กูสิเอาอันได้อัน ร้านบ่เคยไปจะเถื่อไร
ยุง
เป็นลมก็จะมาบี
ไปไปกูสิเอา
สบายดี
ตัวเองนั่นนอนได้เดี๋ยวบ่นอนนำ
แม่น้องเดือน
ลานนั่นไปนอนนำพ่อมัน
อืม
นอนตื่นนอนตื่นนั่งพอมันสิตีเลยแท้เอาบ่ได้บ่ตีได้
โอ้ยมันก็เลยจะตีลูกมัน
โอ้ยโอ้ยอย่าหันแล้ว
อืม
สบายดีพี่น้อง
นอนจนบี น้องดาบริ
คอยนะอันเพิ่นไปปลุกนั่น
น้อยนั่นอันนั้นวันนั้น
จักคำสิคานบัดย่านคันหั่นนะ
อาบน้ำให้
เออ
แล้วคือความพันเนี่ยกับไปนี่คือว่าอันนั้นเหรอ
มาเพื่อนจี้เขาจี้อาบน้ำเด้อลอยนะเด้อ
อืม
อืม
จี้เขาจี้เออ
จักว่าน้องมาเอิ้นกูอลีบ่จักละเฮ้อว่ะ
เออเอาสนะ
เบิ่ง
เอา
นั่นมวยเจ็บท้องเอ้ยบ่แม่นความพันเนาะว่าอันนี้
ว่าสิจี้เขาจี้อาบมื้อเช้านี่
แล้วก็เออเออเออสิลงไปแล้วก็คั่วเอา
โอ้ยมันกินถึงอาบมัน
ลุกขึ้นมาก็จับเอาทงหมากแล้วก็ลงมาแล้วก็หาเอาเสือแขนยาวมาสอดส่งเขา
มันกินแต่จีอาบกินจีอาบ แต่ ข้าวว่าชดเขาจีได้เบิ่ง
เอา คอยนะอาไปเอิ้น
อืมให้เขาจี้
อีบ่จะท้อง
อืมเบิ่งบ่
นาวบ่นาวเสือแขนสั้นหรือแขนยาวบ่ใส่
อืม
อาว่าออกมาเสือแขนยาวไปเอาว่าซั่นแล่นไปได้แต่เสือแขนยาวค่ะมันมาโอ้ยเงินคำกูกูบ่ได้ถือเป็นยามเช้าโทรไปคุยถือเงินไปมึงดู
อืม
อืม
อันจะไปสั่งอยู่
มันอยู่บ่ได้เอาหยังในคันพาเอานะ
อืม
แต่ยังเขาถึงว่าก็แม่นแล้วกันพาเอาแล้วปุบปับไปลูก
บ่ได้เอาแหละ
เบา
ผ้าห่มกับเมื่อรอบสองเนาะจังได้ถือเอาตัวเอง
ก็ดีมันเบา
เบาเครื่องมันน่ะเบา
เฮ้ยอันตุ้ยหน้าผมนะ
อะไรจุ
หึ
อะไรนี่
ห้าร้อย
หกร้อยแต่เพิ่นลดให้ห้าร้อย
อืมนี่เด้ จะเอา
อืม
นี่แล้ว
อันนี้นะมันกุ้มตัวได้ปีเดือนนั่น
แม่น
อืม
หาปีน่ะเด้เดียวนี่ยังบ่ทันได้มีเฮิงบ่ได้
อันตัวของนางบนยัง ขายประจำปีได้น่ะ
บ่เดียว
อันแบบหาสิพันน่ะบ่ได้เฮิงได้
แบบนี้เลย
หกร้อยเพิ่นรูดให้ห้าร้อย
อืม
แม่นของอัน
อืม
มันยังกินได้กินได้เด้อ
เอื้อยนวมหั้นเด้ เพิ่นลดให้
โอ้ยชื่อหยังก็รู้นั่นละแล้วนั่น
อืม
พอไปซื้อ
พอ
ไปเป็น
เจ้
น้องพาไปซื้อหยังก็รู้เนาะ
เจ้เพิ่นก็ลดให้คือกันเจ้เพิ่นก็แนวเราเคยไปเด้
อืม
ของประจำ
แบบตาอยู่หันประจำของใส่ของไฟฟ้าแบบว่าไฟฟ้าของใส่อิหยัง
เป็นน้ำเพื่อนนี่ค่ะ
นำซะก่อนบ่
นำก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาน้ำใส่แล้วก็เสียบน้ำห้อนโลดแล้ว
ข้าวเสียบ
แม่
เสียบแล้ว
ฮอดแล้ว
แม่น้องเดือนเพิ่นก็หิวนอนเบิดคืนปะลุงเอ้ยมื้อคืนนี่ มาเห็นนั่นน้องมวยเพิ่นเจ็บท้องเพิ่น นั่นคลอดเนาะ
ยังใครได้เพิ่นได้นอนช่วงเช้าก็ว่า
แม่น
พากันน้ำตาไหล
ไป
จนสั่นเท่านะ
จนสั่น
ไปจังโมง
เที่ยวแต่ไปสอบมึงไปน่ะสิบโมง
ว่าสั่งจีได้ได้ไปขอไปส่องเบิ่งที่แรกขอยบ่เห็น
เออเที่ยงคืนไปน่ะ
เจอไปหากินยังหน่อยเด้อ
มันมัวตาขอยบ่หูเนาะ บ่คือตาเขา
พอดีเที่ยงคืนเนาะข่อยบ่ทันได้นอนได้
มันมัวมัวกระจกหั่นเด้บัดแล้วละคอยเห็นมันสีจะแจ้ง
บ่ ไปว่านี่นะนะ
ข่อยบ่ทันได้นอน
ในข้างคอยเพื่อนเบิ่งในข้างบาดนี่
ก็แบบว่านอนกันประมาณ
อืม
ไปเก้าโมงสิบโมงนี่บ่จัก
เถื่อสองเถื่อสามคอยจังได้เห็น
บ่ทันได้นอนข่อยน่ะ
ไปเลย
น่ะ
เขาเลยมาเอาลูกให้ลูกหลานอยู่เด้นี่
นอนจังได อีน้ำมนต์มันให้
เป็นหยัง
เขาก็ช่วยเอาคนน้อยออกและผู้หนึ่งปัดอยู่
เออ เออ
กินอยู่ไหม
ทางผีเนาะหมอเขาน่ะ
กินอยู่เออ
บัดนี้ได้ยินเสียงห้องโอ้
สวยคือกัน
ยระบาดแหละ
บ่อยากออก
มันเจ็บบาดแรกเสียง
เพิ่นฮ้องมา สามสี่ เทื่อเนาะเอ้ย
อืม
ห้องก็ห้องห้องก็สิออกดอกใครจะมันบ่ได้เข้าไปข้างนะคันร้อนลูกสิออกคันเด้
บาดอัน บาดที่สอง
ห้องห้องสามบาท
บาดที่สองที่สามนี่ได้เลยนี่นะ
แต่ว่าห้องแบบเบ่งแล้วโอ้ยขึ้นมาเดียวนะ
อืม
เบ่งซ้ำเทื่อละได้เด้อ
เบ่งเออแบบมันโอ้
บ่าวขวัญก็สิได้ลาคลิปไป
ยมันเจ็บมันมันเบ่ง แห้งเด้มันเจ็บ
ซักผ้าอ้อมแล้วปะลุงเอ้ย
อันเด้มันโอ้ยมันเมื่อย
ได้เป็นพ่อลูกอ่อนแล้วบัดได้ซักผ้าอ้อมแล้วปะลุง
ไปอยากนอน
พอใหม่
จะ
ว้าย
ป้าย
ได้กะ
ปากได้
แดง
พอกันโอกาสหน้าปะลุงเอ้ยสบายด
สีบายดีพี่น้อง
ของขวัญพอใหม่ป้ายแดง